ใครที่ยังเล่น Grow a Garden อยู่ ต้นไม้ที่คุณรักที่คุณอยากได้กำลังจะถูกลบนะครับ โดยผมเอง เรามาพักเรื่องน่ากลัวน่ากลัวและองครักษ์พิทักษ์ brainrot กันก่อนเนาะมาตัดต้นไม้ระบายอารมณ์กันดีกว่า เริ่มจากไอ้ต้นนี้เลยต้น candy ปลาช่อน ต้นหนังหีที่ทำเกมเงินเฟ้อตั้งแต่ยุคแรกๆ หมั่นไส้มานานละ ฟิน อ้อฟินเหลือเกิน เฮ้ย มึงอีกตัว เล้ง blossom นี่นะครับโฉมหน้าต้นไม้ที่ทำเงินเฟ้อที่สุดในเกมนะครับ ฉะนั้นผมจะไม่เก็บมันไว้แล้ว นี่ สะใจ แล้วก็ต้นต่อไปนะครับ Moon Blossom นะครับ เป็นต้นที่ทำผมเสียเวลามากในการทำให้มันต้นใหญ่แบบเนี้ยผมใช้เวลาหลายชั่วโมงมากเลย วันนี้ผมจะมาแก้แค้นมัน คิโมจิ ถ้าหากสงสัยว่าพี่ไม่เสียดายเหรอ โอ้ย คือว่าน่าจะไม่มีแววกลับมาเล่นแล้วนะครับทุกคน พี่อิ่มตัวกับแบบนี้นานแล้ว
เฮ้ย เกิดใหม่ทั้งทีได้เป็นเบคอนพร้อมกับ 3,000 gem ติดตัว ชีวิตช่างหวานเจี๊ยบ อย่างนี้ก็จัดอาชีพได้ทุกอาชีพสิ อยากได้อะไรก็เอา เฮ้ย สบายเกินไปแล้ว เฮ้ย ลืมแนะนำตัวเลย ผมเป็นไก่ gem 99 วัน มาจาก CEO Kaitan นะครับผม หากคุณสนใจไก่ gem แบบผมนะครับ กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลย